อยากเมื่อไวนี่แหละ
จักเทื่อแล้วบัดทางญาติติดต่อมามื้อนี้
เมื่อ ช่องเทื่อ
เพิ่นติดต่อมาอีกแล้วบ่หลังจากที่เพิ่นติดต่อเทื่อหนึงแล้วนะ
เพิ่นว่าแนวใด
ว่าจะได้ว่าให้อ้ายชงสถานทูตเลยว่ะ
อืม
เอาเบอร์โทร เอาเบอร์โทรหน้านั่นแหละ น้องชายแพงนั่นแหละ ให้เขาโทรติดต่อไว้เดี๋ยวเขาเว้าเองว่ะ
โทรติดต่อไผ
ติดต่อสถานทูต
ติดต่อทางญาติเขานั่นแหละ
อ๋อ มีแต่เอาตามนั่นแหล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่าเฮาก็นี่เด้อเบอร์ญาติเพิ่นเฮาก็
เออเฮาเอาเล่านี่ไปว่าสถานทูตแหละเอาให้ทางสถานทูตน่ะโทรคุยกับญาติพี่น้องเพิ่นนะ
นี่เด้อ เพื่อยืนยัน
แบบนี้บ่ญาติจะเว้ากะ ไปเวลาเอาเจ้าไปพุ่นเนี่ยเอาเบอร์ทางเขาน่ะให้สถานทูต
เฮาว่า
แม่น
คันเฮาให้เฮาเว้าแหละเฮาบ่ฮู้จักแนวเว้าเฮาอ่ะ
แม่นแม่นเจ้าน่ะมันเว้า
แม่
นั่นบ่อยากไล่ได้แล้วข่อยเบิ่ง กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะเบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึง มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจเกินร้อยพี่น้องไงเนาะกันพี่น้องเนาะ เพราะว่าได้ชื่ออันผ้าห่ม กับสาดเนาะพี่น้องมาให้เพิ่นอย่างไรก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้อง อยู่น้ำรถบ่าโอนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะมันยังลายมืออยู่นะพี่น้องเนาะเฮามื้อเช้านี่ก็ทางบ่าโอเอา เงินเนาะไว้ให้เพิ่นซื้อกิน200,000มื้อเช้านี่ ผ้าห่มก็เฮาซื้อให้ผู้ละผืนเลยพี่น้องเลยเนาะ ซื้อเป็นผู้ละผืนให้มีอันหิ้ว ซื้อแบบผืนใหญ่อันนั้นมันแบบบ่มีอันหิ้วพี่น้องเลยเนาะ นี่ กับสาดเนาะบ้านเฮาสิเอิ้นสาดภาษาไทยเพิ่นอาจจะเอิ้นเสื้อ
นั่นแหละคอยบอกว่าเดี๋ยวมาถามให้
อันไหน เสื้อนี่อันผ้าห่มนี่ มีบ่แบบนี้จ้ะ
หลายแนวมันขาย
ตัวบ่เว้าว่าเสื้อเนาะ
เสื้อก็มี
โอ้ เมื่อยเด้เมื่อยน้ำคนเด้ ว่าไปช่างเสือ นี่ สาดกับมาพื้นใหญ่เลย
อ๋อครับ มันค่อยนึกว่าผืนหนึ่งพอได้ตู้มือนี่ คือจะผืนนี่
แต่ สี่พื้น
สี่
ว่ารจนามันของเพิ่นนะ
อ๋อสำหรับสิตุ้มบัดนี้เนาะ
ทำสิตุ้มมัน ว่ามันบ่ได้น้อยได้อันนี้นะแบบว่ามันเป็นถุงหิ้วไผถุงมัน
โอ้ยมันนุ่มได้อุ่นครับรุ่นนี้ฮะ
นุ่ม น้องเลย
เอาเปิดคลิปเนาะลืมสบายดีเด้อ FC
เลย สบายดี เพราะว่า โอ้นักนั่นอยู่พี่น้องไอเดียวนี่
จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
อยากเห็นนี่อะไร
มีแต่ว่ามื้ออื่นไปมอบให้เจ้าหน้าที่เพิ่น
เพราะว่าลงไปมื้อนี้ก็ ยังบ่ถึงจุดยังบ่ถึงมันใหญ่ บ่คือว่าเนี่ย
เพิ่นก็มีแต่ว่าให้เอาผู้เกี่ยวไปเท่านั้นแหละลงอันนี้ก็
เพิ่นอยากพ่อผู้เกี่ยวเนาะมื้ออื่นเนาะ
มีแต่เฮ็ดไปพังผู้อื่นเล่าชื่อเพิ่นก็บ่คักปานใดแล้วเพิ่นก็ได้
เนาะ
แม่นๆอื่นก่อน
มื้อ อื่นพุ่นน่ะพี่น้องอันนี้แหละมันยังมีค่าใช้จ่ายอันนั้นอยู่สมมุติว่าเฮาสิซื้อแบบผืนใหญ่ผืนราคาแพงอันนี้ก็ยังเอาเงินไว้ ใช้จ่ายให้ซื้อบ่เฮาบ่ได้ซื้อหยังได้เงินเพิ่นนี่มีแต่ไว้ซื้อเฉพาะชุมเพิ่น เนาะบ่บด
เฮาได้ช่วยเพิ่นนี่ก็ดีใจแล้วนะ
แม่น
เนาะ
คือว่าบ่ได้ซื้อหยังแบบมันไว้ใช้น้ำเมืองน้ำมันก็ยังเงินชุมเฮาเองซ้ำพี่น้องเนาะ
หนักใจอยู่ได้กับเคสนี่เนาะ
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยเข้าไปให้เพิ่นก่อน
อ่ะ โดยขอนั่งท่าเด้อ
ใจแห้งพี่น้องเอ้ย ลูกเพิ่นก็งอมแงมอยู่ แต่ว่าเฮาสิบ่ค่อย ถ่ายรูปเพิ่นย้อนแบบนี้แหละพี่น้องเด็กน้อยเนาะมันติดคอมเมนต์ บ่ได้มีฮอดเสื้อผ้าหน้าแพรใส่ยังเสื้อผ้าคาคิง เสื้อผ้าเก่าอยู่
ไปดีเดียว
สบายดีเด้อบ่ สบายดีเด้อรจนะ
อืม
อย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อ
เราบ่เคยถามหาพ่อบ่
บ่
บ่เคยถามหาพ่อเลยดีจ้ะ
เนาะมาโอเนาะ
โดย
ก่อนอื่นก็เอาผ้าห่มให้เพิ่นเด้อบ่โอ
นี่ ให้พลพื้นเลยได้นี่
ผ้า แม่นผู้ละพื้นก็ห้ามจีกถุงมันเด้อห้ามจีกถุงมัน ห้ามจีกถุงมันได้เพราะว่าสิไว้ใช้ถือง่ายว่าชุมเจ้าไปหั่นไปนี่ให้มันมีถุ
แล้วก็
งหิ้ว
ชาตินี่
กับเชือ กับสาดนี่
ชาตินี่ไว้
ได้ปู
เดี๋ยวไปเนาะ
อันนี้ก็คือว่าเป็นเงินของ FC ทางฝั่งไทยทางเอื้อยทางฝั่งไทยเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ได้บอกชื่อบอกเสียงดอก เพิ่นช่วยมาให้เฮา ซื้อ มาให้ และสิอัน กับบ่โอนี่สิหามเตียงยับไปพี่จักหน้อยเนาะบ่โอเนาะบ่ได้จังหามคืนเพิ่นให้เพิ่นปูเพราะมันกว้างพื้นที่บางนี่จักหน้อยนะ
พี่บ่ ยับไปพี่บ่
แม่นๆ
อ๋อ
ลูกไล่อยู่ดอกเพิ่นบ่
สามารถขยับได้เนาะ
<coughs> ขยับไล่อยู่ และอัน เรื่องราวบอกเพิ่นนะบ่บ่
แม่นบอกแล้วว่าเขาก็ได้ไปคุยกับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ว่าให้เอาผู้เกี่ยวน่ะลง
แม่น
ถ้าว่าผู้เกี่ยวนี่บางคนบ่เข้าใจผู้เกี่ยวก็คือรถนะ
แม่น
ลงไปล่ะมีหยังก็จังหารือกัน
โดย
ได้แปลว่าเพิ่นก็บ่ได้พันธงดอกว่าสิช่วยแบบใดเนาะแต่เฮาก็ยังคุยบ่ทันได้เลิกปานนั้น
โดย แม่น
ชาวรจนาว่าพร้อมอยู่บ่
พร้อมสิไปเนาะ
แม่นนะ
โดย
ถ้า
ตัดสินใจให้เด็ดขาดบัดนี้นะคักแน่
แม่น
ได้กลับหรือบ่ได้กลับเฮาก็ยังบ่ได้ร้อย
ยังบ่ฮู้แล้วว่า
แต่ว่าสิได้กลับหรือบ่ได้กลับก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่เพิ่นอีกคือกันชุมข่อยนี่คือว่าช่วยได้เต็มที่แล้วเนาะบ่เนาะ
โดยเอา
แบบนี้แหละ
สำคัญได้
คันบ่ลงไปก็บ่ฮู้จัก
แม่นคำบ่ไปก็บ่ฮู้คือเว้าหั่นนะ
อยู่ต้นตากระบาบ ทางผัวเจ้าบ่ได้ติดต่อมาหาเจ้าเลยบ่
บ่
ช่วงเที่ยงถามลูกถามหยังแท้
แม่ เฮาโทรใช้ป้าอยู่บ้านทงพุ่น น้องชาวแม่เฒ่านั่นนะ
แล้วเพิ่นว่าจะได
ว่าฮ้องไห้ว่าไห้เฮ็ดหยังเขาว่าไห้คิดฮอดลูกนี่แหละ คิดเฮ็ดหยังเขาว่าย้านตีบ่คิดเขาว่า
เออแต่เราตีหลายเทื่อแล้วเราลืมเนาะ ลืมแล้วตีอยู่หั่น เพิ่นว่า
บ่เห็นบ่อันคลิปที่ว่าตีเมียตอนนี้กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลนะ
ไปนั่นแล้วเนาะ
เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ อันนั้นเตือนคำอยู่ไทยก็คือกันหั้นแหละอันนี้ นั่นบ่แม่นแนว
กินแล้วบ่ข้าวพากันกินแล้วบ่
กินแล้ว
เล็กน้อยเนาะมันต้องตากอยากไว้
เห็นน้องจับดีดุเห็นน้องจับดี
นางลงมา ไปฉีดให้มันเด้อ
เออ
ครูเอาน้องลงไปดิ่นอยู่ลมพุ บ่ต้องเอาเข้ามาข้างในพี่มันปิดคอมเมนต์เมื่อวานนี่
เออ
คลิปขึ้นบ่มีฮอด FC สิถามเรื่องนั้นเรื่องนี้เลยมัน บ่นั่นเลย
โอเค FC กับเพิ่นก็สิเข้าใจผิดว่าเฮาปิดไว้อีก
แม่นเพิ่นสิว่าเป็นหยังคือปิดคอมเมนต์นั่นนั่นนี่อีกว่าเด็กน้อยหลาย
ก็ให้คิดฮอดผัวอยู่บ่นี่
บ่นะ
เออดีจ้ะ กันบ่ให้
อยากเมื่อไวนี่แหละ
จักเทื่อแล้วบัดทางญาติติดต่อมามื้อนี้
เมื่อ ช่องเทื่อ
เพิ่นติดต่อมาอีกแล้วบ่หลังจากที่เพิ่นติดต่อเทื่อหนึงแล้วนะ
เพิ่นว่าแนวใด
ว่าจะได้ว่าให้อ้ายชงสถานทูตเลยว่ะ
อืม
เอาเบอร์โทร เอาเบอร์โทรหน้านั่นแหละน้องชายแพงนั่นแหละ ให้เขาโทรติดต่อไว้เดี๋ยวเขาเว้าเองว่ะ
โทรติดต่อไผ
ติดต่อสถานทูต
ติดต่อทางญาติเขานั่นแหละ
อ๋อมีแต่เอาตามนั่นแหล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่าเฮาก็นี่เด้อเบอร์ญาติเพิ่นเฮาก็
เออเฮาเอาเล่านี่ไปว่าสถานทูตแหละเอาให้ทางสถานทูตน่ะโทรคุยกับญาติพี่น้องเพิ่นนะ
นะ เพื่อยืนยัน
แบบนี้บ่ญาติจะเว้ากะ ไปเวลาเอาเจ้าไปพุ่นเนี่ยเอาเบอร์ทางเขาน่ะให้สถานทูต
เฮาว่าคันเฮาให้เฮาเว้าแหละเฮาบ่ฮู้จักแนวเว้าเฮาอะ
แม่น แม่นแม่นเจ้าน่ะมันเว้า
แม่น
นั่นบ่อยากไล่ได้แล้วข่อยเบิ่งน่ะ มีแต่สิเอาแบบซั่นมีแต่ให้ทางเงิน
มีแต่
ญาติพี่น้องเจ้าห้องรับเอาเนาะโอ้เนาะ
โดย
มีแต่
เออแบบนั้นบ่โอ้ย
บอกเขาว่า
มันก็สิง่ายกว่ากัน
ชื่อน่ะได้ชื่อน่ะได้
เออมันสิง่ายกว่าประสานกับรจนานี่เว้าไทยก็บ่เป็นอีกบัดนี้เว้าไทยก็กึ่งกลางๆบัดนี้
โดย
บ่จักหน่อยผู้บางคนผู้เพิ่นบ่เชื่อคำบ่มีหลักฐานนี่เฮงกระเต็กอีกนี่
โดยแต่ เว้าง่ายๆซะนำ
บัดนี้อ่ะข่อยสิถามเบิ่งน้องชายเจ้านั่น เจ้าได้คุยอยู่บ่ข่อยแต่ละเทื่อนี่คือว่าน้องชายเจ้านี่คือบ่เห็นคุยโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เป็นหยัง
จักแล้วเฮาก็บ่ฮู้คือกันเมื่อวานนี้ได้คุยแค่เทื่อเดียวคุยกับน้านั่นแหละน้องแพง
คุยแต่กับผู้นี้
แม่น ผู้ที่อ้ายโทรให้นั่นแหละ
อืม
เขาว่าบางเทื่อก็แบตโทรศัพท์หมด เลยบ่ได้เล่น
ค่อยโทรไปมื้อนั้นก็บ่มีเน็ตหักเขียนมาชื่อบ่มีเน็ตป๊าบ่ปานจนแบบว่าจนใช้โทรศัพท์จนบ่ใช้เน็ตพุ่นบ่เนาะเว้า
โอ้อยู่ไทยนี่บ่มีเน็ตมันโทรแชตบ่ได้เดะ
เนาะ
แม่น
แชตบ่ได้อ้าย
โอ้
ตามเราเคยอยู่
ส่งข้อความได้
แม่น แบบว่านั่น
ทางแม่เด้บ่มีเบอร์เลยบ่คือบ่ถามเอานำหน้าเจ้า
บ่
ผู้ที่แพงเจ้า
อยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ
โอ้อยู่เฮือนเดียวกัน
แม่น
โอเคถ้าจันกันเนาะ
แม่น
เมื่อวานนี่ก็คุยอยู่อ่ะ
กับแม่บ่
แม่น
แสดงว่าถ้าเจ้าติดต่อกันได้อยู่
แม่น
มีแต่ว่าหน้าที่ของ
เฮาติดต่อได้อยู่แต่เฮาบ่มี
ติดต่อกันได้หากแต่ว่าทางเพิ่นบ่มีเงินบ่เท่านั้นมีแต่ว่าอยากให้เฮาขอความช่วยเหลือจากเฮานี่เอาลงไปส่งที่กงสุล
โดย
ให้เอาฮอดไปฮอดกงสุลเนี่ยเอาเบอร์ญาติเพิ่นให้เรา คุยกันเองกับกงสุลบัดนี้
มีแต่ว่ามอบให้กงสุลกับญาติ
บัดนี้ล่ะ
แม่นมอบให้กงสุลกับญาติแบบนี้
แบบนั้นบ่
แม่น
โดย
นะเอาเป็นแบบนั้น
เขาคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาอยากไปชงอยู่มุกดาหารก็ไปว่ะเขามารับเอง
อ๋อฮอดมุกดาหารนี่เขาสิมาเอาเองบ่ อืม
ว่าง่ายก็ถ้าสมมุติทางนั้นพร้อมแบบนี้ก็ แล้วก็ทางสถานทูตเพิ่นรับเรื่องมันก็สิง่ายเนาะ
แม่นแม่น
หน้าที่ของชุมเฮาของยูทูบเบอร์ชุมเฮานี่ก็คือเอาเพิ่นไปส่งลงสถานทูตหั้น
แม่น
แล้วก็มอบให้เพิ่นน่ะคุยกันเอง
แม่น
ก็โล่งใจแน่พี่น้องบัดนี้เนาะ
โดย
ครับติดต่อ ไปก็ได้ก็บาปพระเจ้าอยู่ดอกไปก็ได้ นำรู้จักความเฮ็ดเนาะ ดีดีดีลูกเจ้านี่ถามเพิ่นบ่คิดฮอดพ่ออยู่บ่
จะไปจีกเด้อล่ะเด้ออย่าจีกเด้อจักหน่อยมื้ออื่นชุมบัดชุมเจ้าบัดบ่ได้อยู่กับชุมข่อยอะเนาะย่านชุมเจ้าหิวยากเนาะ
ถามแล้ว
เลย
มันบ่มีถุงนะ สมมุติได้ไปฟังไทยฟังหยังบัดได้นั่งอยู่รถอยู่หยังบัดในตุ้มได้หยังได้
เลย ก็ง่ายทางอันญาติของเจ้าเพิ่นก็บ่มีเงินเนาะ
แม่น
ได้ยินเพิ่นว่าอยู่
บ่มีเงินเพิ่นก็บอกข่อยอยู่คุยเวลาคุยโทรศัพท์
ออกตรงเนาะ
แม่น
ขาดไปนี้
ยังแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วยจำที่ช่วยได้นี่แหละ
อืม เอาไปนี่
แบบนี้แหละชีวิต ทางด้านนั้น แม่เฒ่าได้บ่ได้โทรหาเราเลยบ่บ่มีเบอร์บ่
บ่ บ่ มีแต่เบอร์ผัวนั่นแหละเฮาบ่อยากโทรเฮา
ผัวน่ะบ่มีเบอร์เจ้า
มีอยู่ เฮาก็มีเบอร์ผัวเฮา
ต่างคนต่างบ่ยอมโทรหากัน
ให้ แม่น
อ้าวคือไห้ซะเนาะ
แม่น
แปลกแท้ เราสิให้หยังก็เราบ่โทร
ให้แล้วกอดแม่เฒ่าแน่ว่ะ เห็น น้องแม่ย่าเฮาเว้าได้ เฮาโทรถาม
เราเบิ่งคลิปอยู่บ่
จักแล้วเฮาก็บ่ฮู้เราบ่เป็นเบิ่งเนาะเราบ่เป็นอ่านช่าง
บ่เป็นอ่านอีก
อ่านอยู่แล้ว
นั่นแหละคือว่าเทื่อนี้น่ะคือว่า FC เพิ่นให้โอกาสยังดีได้มีแม่ๆเพิ่นซื้ออันพอมีเงินซื้อกับข้าวกับน้ำให้กินนี่เนาะ
โดย ถือว่าเทื่อ
สุดท้าย
ชุดท้ายก็ว่าแม่น
แม่น เพิ่นให้เจ้าคิดคักๆเลยบัดนี้สาวรจนาเอ้ยเพิ่นอันนั้นเพิ่นบอกคักแน่แล้วบัดนี้นะ
แม่
โอกาสมันบ่ได้มีเข้ามาหลายเทื่อ
แม่
ประเทศไทยนี่คือว่าเป็นประเทศที่เจริญเพียบพร้อมทุกอย่างปลูกผักปลูกหญ้าขายก็บ่ได้อึดบ่อนคนรับซื้อรับส่งเนาะ
โดย
ถ้าว่าอยู่พุ่นเจ้าลูกเจ้ามันนี่โอ้ยซ้ำลูกสี่คนนี่เลี้ยงได้สบาย อยู่ลาวเฮานี่บ่แม่นว่านั่นดอกถ้าคนบ่จักวิธีหาเงินนี่หาบ่เป็น ถ้าคนบ่ฮู้จักเฮ็ดอดีเนาะบ่
โดยมัน
เจ้าอยู่10ปีก็เฮือนชานั้นแป้งก็ยังซ้ำเก่าแต่ว่าขนาดชุมข่อยเองนี่ ยังได้เงินจากประเทศไทยมาเฮ็ดเฮือนอยู่
ทุกคนเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น
ช่วงทีมงานนี่ ไปหาดิ้นรนหาแต่เป็นวัยรุ่น เป็น10 ปีแต่ละคน
โอ้ย
เพื่อสิได้
ผมไปอยู่ไทยก็11ปีผมก็ไปอยู่ประเทศไทย ข่อยจังได้เฮือน นั่นอยู่เฮือนนอนเท่าทุกมื้อนี้
เฮาก็คันผัวบ่เฮ็ดแบบนี้ก็มีอยู่อ้ายเฮาก็น้อยเทื่อดอกใช้เงิน เฮาบ่ได้ใช้ปานนั้นเนาะ
แสดงว่าเจ้ายอมรับว่าผัวเจ้านี่ลิ้นมาหลายปีแต่ว่าเจ้าบ่เคยบอกแต่ข่อยเนาะ
แม่น
เล่นมา
มีแต่ตัวอำเอา
ตอนหลังนี่แหละ แต่ลูกช่องชามคนนี่ยังบ่เห็น
ตั้งเด่นมาแต่ตะกี้พุ่นแหละ เคยชุกข่อยเอาเงินให้เทื่อ4-5ล้านก็ใช้ข้าวเดียวเบิด เนาะ
โดย
ให้ป้าแน่เฮาก็ได้
นั่นแหละเจ้าไปเบิ่งคนอื่นหลายโพด ว่าเจ้าจำเป็นแบบนี้เขาช่วยเจ้าได้บ่
ให้ เขาบ่ได้ช่วยได้
ห่าน ไล่เงินมาไปยายให้ป้าให้พี่ให้น้องแบบนี้ เนาะ มันบ่แม่นแนวเด้ของแนวผู้ใหญ่เพิ่นอยากเลี้ยงดูครอบครัวเจ้าหั้นนะ
ตัวเองเอาตัวเองบ่รอดเนาะ
จะเมื่อเจ้าของยังเอาตัวเจ้าของบ่รอดนะ เจ้าบ่ต้องว่าย่านเขาบ่ฮักบ่แพงเจ้าไอ้ มันบ่แม่นได้แบบนั้นเนาะโบเนาะ
โดย เอาตัวเองกุ้มก่อนจังกุ้มหมู่จังแบ่งปัน
ถ้าช่วยเหลือเขา อันตัวเฮาเดือดร้อนนี่มันก็ยากได้
คือวันนี้แล้วจำลูกกระปูเนาะ
แม่น แม่น
มา
พี่บ้าแล้ว สมมุติว่าบ่มีอันซุมข่อยว่าซั่นนะทีมงานซุมข่อยแล้วก็ อันนั้นนี่ถือว่ามานี่ลาๆเล่นๆอื่นถ้าเจ้าสิไปนอนไส
แม่นอ้าย บ่มีนอน
เจ้าสิความคิดของเจ้าเอาข่อยถามเจ้าแบบในความคิดของเจ้าแบบว่าเจ้าหนีออกจากบ้านมื้อนั้นน่ะคำบ่มีชุมข่อยเจ้าสิเฮ็ดแนวใดเอาแฟนเจ้าเอา ข่อยถามเว้าความจริงเด้อบ่ต้องตั๋ว
ไป อยู่เล่ๆโลๆนั่นแหละไปหานอนอยู่บ้านหมู่นั่นแหละ
อยู่เจ้าสิอยู่ฮอดมื้อใดเจ้าอยู่เพิงบ้านหมู่ เนาะ
โดย เขาก็นั่นแหละลูกมันหลาย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยจังว่าอยากให้คิดเฮ็ดหยังให้คิดคักๆคิดไตร่ตรองคักๆ
น้องเด้อล่ะเด้อ
ก็คืออันอยู่ห้องกับพยายามบ่พากันส่งเสียงเด้อเพราะว่าห้องข้างๆเพิ่น
เพิ่นมันมีหลายคนแน่นอนอยู่นี่นะ คำเฮ็ดเสียงวุ่นวายได้จักหน่อยมื้ออื่นเพิ่นให้เฮาหนี ให้หนีไปหาห้องเช่าเพื่อสิมีอันมันบ่อนมันไกลทางแบบนี้อีกนี่ยากอีก
โดย แล้วก็ราคาก็สมเหตุสมผลเนาะ
แม่นอยู่ใกล้ทางได้ข้อยย้านลูกเจ้า ออกไปทางอันนี้ยังว่ามันอยู่คนละโซนกับทางนี่
สบายแล้วเจ้าเดี๋ยวนี้สำคัญหมอแล้ว เฮ็ดแบบนี้
โอ้ยังดีได้ ยังมีอันแม่
อยู่นะ ช่วยเนาะ
FC เพิ่นเบิ่งเห็นให้ค่ากับข้าวกับน้ำน่ะ นั่น
จะไปฮอดไสแล้ว
พังเบิ่ง อันนี้ก็พังเบิ่งมื้ออื่นนี่แหละสิฮู้ผล
ถ้าสมมุติว่ามื้ออื่นน่ะ มันบ่ได้ผลจังไดเฮาก็สิอาจสิได้แก้ขึ้นมาอีก
แม่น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 
ได้ บ่เวียงชัยเอ้ย แก้ขึ้นมานอนบ่อนเก่านี่เด้ ก่อนแล้วจังหารือกันใหม่อีก
แม่น
มันมีแผน1แผน2อยู่ดอกพี่น้องเนาะแต่ว่า
โดย
เฮาก็ยังบ่ได้เว้า สาวรจนาเราตาเสียกจะข่อยแล้วพี่น้อง ยังบ่เห็นสาวรจนาให้จักเทื่อเนาะแต่เข้ามานี่เจ้าเห็นแล้ว
บ่
ตาแข็งอะเด้ เวลาเจ้าไปซื้อนั่นซื้อนี่นะไผเป็นผู้เอาน้องมานำบ่
ข้างไว้อยู่ในห้องนี่แหละ
มันอยู่ในห้อง
ผมพาเราไป
เบิ่งได้อั่นยันปลาขี้ดื้อขี้ดื้อเอาตังเอาติ่งไปง้อยเหยียบปลายพื้นปักพื้นปักไผ่พอแห้งเด้
อืม
ระวังเด้
เบิ่งน้องเด้อล่ะเด้อ
ดีแล้วเรา บ่ให้เนาะกลางคืนให้อยู่บ่
บ่ได้
นอนกลางคืนเด้
บ่ได้มีหยังเลยเสื้อผ้าหน้าแพรก็บ่ได้มีหยังเลยแล้วช้ำสิหนาว
เมื่อคืนนี่แฮงว่า ห่มผ้านะ ผืนเดียว เจ้าได้ห่มอยู่บ่ผ้าคืนนี้
ลูกและให้ลูกห่มสามคน
เจ้าบ่ห่ม
เฮานอนอยู่นี่เฮาก็ผู้น้อยนี่
โอ้ผู้ใหญ่นอนเทิงบ่
ปีกายนี่ โทรศัพท์ปีกายนี่น่ะถิ่มบ่คือว่านี่แหละ
มันใช้บ่ได้แล้วชื่อนี่เปลี่ยนเอาตัวใหม่อีก
ชื่อใหม่บ่ตัวนี้
แม่น
ปีกายนี่คือสีขาว
แม่น มันกดไปได้ตัวเลขมันไปหมดเลย
พยายามอย่าไปให้เด็กน้อยเล่นจักหน่อยเจ้าบ่มีทางติดต่อน่ะแฮ่งยาก
บ่ได้ให้เด็กน้อย
มันเพหะเนาะ มีช่องทางติดต่อนี่แฮ่งสิยากอีก
แม่นก็บ่อยากให้ขาดการติดต่อกับอันญาติทางนั้น
โธ่ติดต่อกันกับเพิ่นได้จักหน่อยไปแล้วบ่แฮงติ๊กบ่มีผู้มาเอาเจ้าอีก เนาะ
แม่นชุมเฮามันบ่ได้นั่นแหละ
ส่งเว้าง่ายว่าส่งฮอดแต่กงสุลนี้ชุมเฮาน่ะ
โดยแม่น
เนาะเว้าดิ
แม่นแล้ว
คือว่าปีที่แล้วนี่ตอนที่ผู้ใหญ่เพิ่นให้ความช่วยเหลือเพิ่นสนับสนุนนั่น มันอาจสิฮอดเฮือนเจ้าเลยน่ะเนาะ
โดยเพราะว่าเว้าง่ายๆซะลงเป็นขั้นเป็นตอนตอน
แม่น
บ่ได้แม่นสิ
บึบบับคือแบบนี้ติ
พากัน โตนมาแบบนี้
อันนี้มันแบบโตนมาโลดบึบบับโพดอันนี้
เพราะว่าลูกผัดสิเอาไปในนามพ่อตอนนั้นเนาะ
แม่น
พ่อ
เพราะว่าผัวเจ้าก็หวังว่าสิได้เอาไปพุ่นได้ตอนนั้น สิได้ไปพร้อมกันเด้อได้ตอนนั้น
แต่สุดท้ายจะไปซื้อไถซื้อคาดเนาะ
โห
อืม
สุดท้ายแล้วไปซื้อไถซื้อคาดบัดนี้เฮ็ดนาได้เพิ่นแบ่งให้อยู่บ่ค่าคาดค่าไถ
แบ่งให้
ฮะเพิ่นไล่ให้เจ้าบ่
ไล่ให้
บัดนี้มันเป็นของไผบัดนี้คาดไถ
เป็นของหลวงนั่นแหละอ่า
ชื่อเลยว่าเป็นของหลวง
เนาะ
นะบ่เป็นหยังดอกเนาะ
มันผ่านไปแล้วได้ลืมซะเรื่องราวเก่าๆของเจ้าน่ะ ลืมคำว่าเจ้าได้กลับไปพุ่นอีกก็เริ่มต้นชีวิตใหม่
มันได้แล้ว
บ่แม่นได้ก็ว่าอันนี้ก็เฮาบ่ได้แบบว่า อันนั้นอันนี้กับครอบครัวเจ้าหรอกมีแต่ว่าทำลงไปพุ่นก็
หานอนเล่นแล้วก็
ถือว่า ให้ฮู้ไว้ว่าช่วยเป็นเทื่อสุดท้ายในตอนนี้ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าไปล่ะ กลับมาอีกสมมุติว่าอนาคตเนาะ
เว้าในอนาคตเว้าตัดไปเลยแต่เดี๋ยวนี้
กลับมาอีกละอายเอ้ยค่อยมาแล้วยกค่อย บล็อกเราได้ป่ะนี่
แล้วเท่านั้น
เพราะว่า เฮาเฮ็ดชุดนำเลยเด้ ชุดไผชุดมันว่าซั่นซะน้องล่ะ อย่าพอให้เด้อ
คิดใส่ลูกนะคิดใส่ลูกคิดใส่อนาคตของลูกเจ้านะ
เราอดบ่ได้แท้ๆเนาะ
คำอันนี้ค่อยคิดว่าอีบาบว่าเจ้าว่าพาลูกไปนอนอยู่ป่าอยู่อย่างไดอันนี้ข่อยจัง
ให้ลงมา
ตัดสินใจอัน ให้เจ้านั่งรถลงมา ใส่ทางลงมานี่ เพราะว่านอนอยู่ป่าทั้งเทื่อต้องคำต้องคืนกี่เคสไม่งอดตอด พวกสัตว์ที่มีพิษตอดมันยังเสียชีวิตไปอีก ฮะยังแล้วอีก
เจ็บป่วยมาเนาะ
เจ็บป่วยคือว่าเป็นไข้เป็นหยังมื้อนะ
เป็นไข้แหละอันคอยาพาราอยู่บ้านนะเคนั่นแหละกิน
ก็บ่า ลูกไหลออกเงินยวด
แห่งนั่น
ชื่นใจคักแล้วชาวรจนาเอ้ยบาดนี้
เว้ากับเอื้อยกับน้องก็ให้เว้าจับดีให้เว้าแต่ความดีนะเจ้ากลับไปอาศัยไผเพิงเขาสามเจ้าตั้งเนื้อตั้งโตไล่อันนี้นะ
ขอโทษครับ
<coughs> ต้องขอโทษเบิดทุกคนแม่ หรือว่า FC ที่เบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ก็ให้ขอโทษโดดเพราะว่า เพิ่นเบิ่งติดตามมาอยู่เนาะ ที่ว่าตัดสินใจผิดพลาดไปก็ให้ขอโทษเพิ่นโลด เจ้าก็บ่ได้แม่นว่าคนบ่ได้เรียนหนังสือเรียนจบ ฮอดอัน ชั้นม.ปลาย จากเบิดนี่หยังมันถูกมันควร ประเทศไทยคนไทยนี่ เพิ่นเห็นคนย่างเข้าไปใช้เพิ่นยังยกมือไหว้ก่อนโลดเนาะบ่
ว่าน้อยผู้ใหญ่เนาะ
ว่าผู้น้อยผู้ใหญ่ลำดับแรกคือยกมือไหว้มือนั่นรับของผู้รักผู้ใหญ่ รับของ FC เอาให้ โหเบิดเงินหลายล้านเติบได้ชุมข่อยไปช่วยเจ้าปีกาย
ได้งาน3-40เนาะ
40-50 ล้านผู้รวมทั้งเฮือนชมเฮือนชมหยัง รวมทั้งพาสปอร์ตมายังนะ แดนสัมมโนครัวมายังอีก จอน้ำจอในอีกจักสิว่าไปซังตะกี้ว่าสิดึงไฟฟ้าลงยังเหลือเท่าบ่ได้ดึงเท่าไฟฟ้าลงหัน
แม่นเลยเสียดายเนาะ
โอ้
เฮาพาผัวไปผัวบ่อยากไปเลย เฮาว่าบ่อยากไปแล้วหนีเฮาว่า ให้ผัวไปเฮาว่าผัวนี่ใครแน่เฮาว่าเฮาบ่ได้ทุกข์เฮา ผัวบ่ยอมหนีเลยเฮาหนี
เจ้าน่ะบ่ง่ายเจ้าโตเจ้าเองได้หาเงินชื่อยาให้ผัวกิน
ไป
บ่ได้แม่นหยังได้อันนี้นะ ไปหาขอข้าวขอน้ำมาให้เขากินบัดผลสุดท้ายมาให้เขาฆ่าตัวเองมีเหือมีแฮงได้บัด เนาะเบาเจ้าสิว่าแนวใดซะ คำว่านั่นน่ะบ่เคยบ่ตบบ่ตีเมียใครอยู่คือว่าแข้วจนออกว่าติผัวตี
ไป หาอยู่หากินก็ตีตั้งก็ตีกลับมาแล้วก็ตีเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ทัน
ไปเฮ็ด ไปเขาเจ้าไปเฮ็ดหยังเขาจังตีแข้วเจ้าออก
เฮ็ดหยังผิดเลี้ยวกันนี่แหละอ้าย ไปก็ได้
สุดท้าย
ตีสิตีแฮงเติบแข้วจนออกเนาะ
แม่น
มีแต่ชูดเตียงยับเข้ามาพี่ก่อนจักหน่อยบ่ ให้เพิ่นกว้างพร้อมนั่น บ่บด ไปอยู่ข้างนั้นเดี๋ยวสิยับเตียงมาพี่จักหน่อย
นะ ข่อยยังเฮ็ดนักบ่ได้เอ้ย
บ่ได้บ่บ่ได้ก็บ่เฮ็ด
ยังเจ็บเอวอยู่ แต่จักการเลยบ่แม่นว่าบ่อยากช่วยนะ
มาหน่อย
ถามมันก็เบาข่อยย่อหยังบ่ได้
ค่อย
เอาอีกหน่อย
ออกมาก่อน
เจ็บเอวตอนนั้นแหละยังบ่หายเลย
พอ
โอเคแล้ว
มันกว้างแล้วบัด
แม่
ถ้ารจนาแล้วสินอนอยู่พื้นบ่
แม่น
ให้เพิ่นให้พอมันกว้างแหน่จักหน่อยหั้นนะ
ได้ผ้าห่มแล้วเด้เนาะ
แม่น
เดี๋ยวเบาเลยสิขอตัวออกก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
คือกัน
เอ้าสบายดีกล้องพะติ โอเค
มีแต่ว่าขอบมุกขอบใจทั้งผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเด้
ขอบอกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดี ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้อยู่ดีมีแรงเด้อสา
เว้าไทยลงเมืองอยู่ขอบมุกขอบใจน้องเว้าไทยลงเมืองอยู่
ขอขอบคุณคุณแม่ ที่ช่วยเหลือผ้าห่มนี่แหละกับชาตินี่แหละ
มันยังบ่แม่นไทยแน่นี่เนาะ ยังเป็นลาวคือเก่าอยู่
เอ้าก็ยาแล้ว
ลาลึง
นั่งลง
แบบนี้ยังมัน
จำได้
ขอโทษ FC ที่ว่าเจ้าเคยเฮ็ดผิดพลาดมาเอ้าเทื่อหนึง เว้าไทยโลด
ขอโทษแม่ ที่ทำผิด
ขอโทษ FC เบิดเลย
FC เบิดคู่คนฮะ
ขอโทษ FC ที่ลูกทำผิดนี่แหละ
พี่น้องเอ้ย
โอเคบัดนี้เนาะ
เนาะ
อันนี้แหละ อย่าลืมได้อย่าจีบได้
อย่าจีกเด้อถุงเด้อ พี่น้องเอ้ยมาเวียงสิขอจบลงก่อนเด้อบ่วัดเด้อ
โดย อ๋อโธ่ ตามรจนา
โอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มีแต่ว่าเฮาได้มาเป็นสะพานบุญให้ทั้ง เอื้อยอยู่ทางฝั่งไทยแล้วพี่น้องเอ้ยที่ว่า ซื้อเสื้อ กับซื้อผ้าเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ยังอยู่ดอกเงินเพิ่นก็นั่งเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าเฮาสิไว้อัน ซื้อกับข้าวให้เพิ่นกินมื้ออื่นอีกพี่น้องเนาะจังใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ว่า สงสารเพิ่นเนาะเพียงเนาะที่ว่าเมตตาเพิ่นก็คลิปนี้ก็สิได้ขอจบลงเนาะก็ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะแล้วก็ส่วนเรื่องเงินของ แม่รุ่นโลดก็ยังบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องก็มีแต่จ่ายค่าห้องไปนี่ก็ มีแต่อันนั้นมื้อนี้บ่บอดเพิ่นจ่ายในมื้ออื่นถ้าว่าเพิ่น นั่นก็เฮาสิเป็นคนจ่ายพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิขอตัวจบคลิปลงไว้ก่อนถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยหลายเนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเนาะรจนาก็ยังคือรจนาคือเก่านะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้าบ่เป็น เว้าง่ายๆซะเนาะ โอ้มีแต่ว่าเฮาสิ เอาเราลงไปกรุงชุนแล้วก็จะเอาอันเบอร์ญาติเรา คือเราเว้าเนี่ยให้ญาติเราคุยกันเองกับอยู่ทางกรุงชุนเนาะเพียงเนาะโอเคคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบัดทุกคนเนาะ